สวัสดีครับทุกคนผมบอลนะครับและวันนี้ผมจะมาแชร์เรียกว่าปัญหาได้ป่าวะเป็นปัญหาสำหรับผมแล้วกันก็ต้องบอกนะครับว่าใครที่ติดตามผมเนี่ยหรือว่ารู้จักผมก็จะรู้ว่าผมเป็น content creator สายทำหนังทำ ซี จี เล่าเรื่องสาย production นั่นแหละก็จะเน้นการตัดต่อเราก็จะต้องใช้หน้าจอที่เป็น panel แบบ ไอ พี เอส ที่ให้ค่าสีตรงผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเราก็เลยไปจัด Zowie นะครับที่มี panel เป็น part ที เอ็น เหมาะสำหรับการเล่นเกมถึงแม้ว่าตาเราจะไม่สามารถแยกออกได้เพราะแก่แล้วก็ตามซึ่งตอนที่ผมได้จอมาใหม่เนี่ยมันเป็นปัญหากับผมนิดนึงเพราะตอนแรกเนี่ยผมถอดจอหลักออกเลยทุกคนแล้วเอาจอเกมมาใส่ปัญหามันตามมาทันทีตรงที่ค่าสีของจอ Panel ที เอ็น เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงมากซึ่งถ้าเป็นงานตัดต่อโดยทั่วไปงานที่ลงช่องตัวเองอ่ะเราอาจจะไม่ได้อิงค่าสีที่ชัดมากไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นงานโฆษณาหรือเป็นงาน ซี จี นอกที่ผมรับมามาเป็น production เนี่ยมันไม่ได้จริงๆทุกคนเพราะเราต้องคำนึงค่าสีของงานเป็นหลักมันเลยไม่สะดวกกับผมใน part ของการทำงานเลยปัญหาของผมวันนี้คือผมยังอยากได้จอเกมมาเพื่อในการเล่นเกมซึ่งถ้าถามว่าเราเอามาแบบนี้แล้วต่อจอเวลาจะเล่นเกมเราก็ต้องยกมานู่นนี่นั่นมามันลำบากมากๆวันนี้ผมเลยอยากจะมาแก้ไขปัญหานี้โดยการใช้แขนจับจอผมมานั่งคิดแล้วว่าถ้าเกิดเรามีแขนจับจอตัวหนึ่งนะล็อกตรงนี้เลยนะเวลาเราจะใช้แค่โยกเขาเข้ามาเวลาเราไม่ใช้เราก็โยกเขาออกไปแขนจับจอที่ผมจะเอามานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับนั่นก็คือแขนจับจอของ Ergonoz เป็นแขนจับจอที่เรียกว่าผมใช้อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะประทับใจกับคุณภาพดีไซน์ของแบรนด์นี้นะครับวันนี้ก็เลยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จัก Hyperion Single นะครับเป็นแขนจับจอแบบขาเดี่ยวนั่นเองนะฮะแพร่มมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูการประกอบและก็การติดตั้งของตัว Hyperion ดีกว่าว่ามันยากง่ายแค่ไหน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับนี่เลยนี่ น่าสามารถนำมาใช้ในการเล่นเกมได้แล้วนะครับนี่สมมติว่าเล่นเกมเสร็จแล้วเราต้องการจะเก็บเปิดไว้เป็นอีกหนึ่งจอ move กลับมาทำงาน พร้อมเล่นเกมเสมอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสเปคของตัวแขนจับจอกันบ้างนะครับ
Hyperion Single เป็นแขนจับจอแบบขาเดียว สามารถรองรับหน้าจอได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้วจนถึง สี่สิบเก้า นิ้ว และรับน้ำหนักได้มากสุดถึง ยี่สิบ กิโลกรัม ตัวแขนจับจอเนี่ยสามารถเปิดไฟ อาร์ จี บี ได้ที่มีรูปแบบมากถึง ยี่สิบ แบบ โดยการกดปุ่มตรงนี้เพื่อเป็นการกดเปิดไฟนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการทำงานของสีหรือว่าเฉดสีต่างๆ ด้วยปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลย แต่ก็ต้องต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถติดตั้งหรือว่ายึดติดกับโต๊ะได้ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบจับแบบที่ผมติดตั้งนะครับ หรือแบบที่สองเป็นแบบเจาะยึดติดกับโต๊ะไปเลย สามารถหมุนจอได้อย่างอิสระนะครับผม และเราสามารถเปลี่ยนจอเนี่ยเป็นแบบแนวตั้งได้ด้วยนะ ข้อระวังมีแค่จุดเดียวนะครับ นั่นก็คือตอนเชื่อมหัวเพจนะครับ ตรงนี้นะครับเราแค่หมุนคลายนิดเดียวนะครับ เราจะไม่หมุนจนหกเหลี่ยมหลุดออกมานะครับ ถ้าหลุดออกมามันคือไม่สามารถใช้ได้นะครับ มันจะพังเลยนะครับ เราอาจจะคลายออกมานิดเดียวเพื่อให้ปรับหัวเพจได้ หลังจากนั้นหมุนกลับไปให้แน่นเหมือนเดิม ตัวสินค้ารับประกัน สอง ปีนะครับ และถ้าถามว่า Hyperion มีแบบ สอง ขาไหม มีนะครับ เผื่อใครสนใจก็สามารถเลือกแบบ สอง ขา twin มาใช้ได้
และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับกับคลิปรีวิวแขนจับจอของ ergonoz รุ่น Hyperion นะครับผมก็ต้องบอกว่าสวยและก็ยังประทับใจกับในคุณภาพเหมือนเดิมเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือจริงๆ สามารถไปลองดูลองจับตัวแขนจับจอได้นะครับเพราะว่าทาง ergonoz เนี่ยเขามีหน้าร้านเป็นของตัวเองด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะฮะฝากติดตามกันด้วยเพื่อมี gadget ใหม่ๆ gaming gear ใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะนำเอามารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันอีกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ